Design Thinking นะครับ ซึ่งทั้งหมดคือแต่ละกลุ่มก็คือมี Product หรือมี Project ของตัวเองอยู่ครับถูกต้องไหมครับว่าจะสตาร์ทอัพเกี่ยวกับอะไร ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเวิร์กช็อปกันดังนั้นก็อาจจะ enjoy แบบสบายๆได้เลย สิ่งที่จะใช้ในวันนี้คือ ไม่ต้องใช้ความรู้พื้นฐานอะไรเลย ใช้แค่ จิตวิญญาณก็พอครับ แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกร่วม แล้วก็นึกถึงหน้า ลูกค้าของเราไว้ เพราะสุดท้าย Product ของ Design Thinking อ่ะจะเกี่ยวข้องกับลูกค้าของเราเป็นหลักทำไงได้ที่จะทำให้ เราสามารถไปสิงร่างลูกค้าได้ เขาเองดังนั้นเดี๋ยวถามก่อนว่าในแต่ละคนก็ได้เอาคนนี้ก่อนนะครับชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
แม่ไว้อยู่ในถุงสยามพารากอน ถามคราวพาไปคนนี้ทำไม
แน่นค่ะ
แนน Design Thinking ตั้งแต่แนนเกิดมาจนปัจจุบันนะครับ คิดว่ามันคืออะไรครับ
เออ
กดได้เลยครับ คิดว่าคืออะไร Design Thinking ในความหมายที่เราเข้าใจ
เออ
ได้เลยครับคิดว่าคืออะไรคิดว่าคืออะไร
ทักษะการออกแบบ something
ทักษะการออกแบบปรบมือให้เพื่อนนะครับ โอเคเอาคนถัดมา เอาคนนี้ก็ได้ครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ ท็อป ท็อปคิดว่า Design Thinking คืออะไรครับ
ก็คือเหมือนแบบการรู้จักระเบียบความคิดเพื่อจะแบบ เข้าหาเป้าหมายที่เราต้องการ
เป้าหมายต้องการคือ
ถ้าแบบในมุมนี้ก็อาจจะแบบต้องการจะให้ product มันเติบโตใหญ่มากขึ้นหรือเปล่าครับเอออันนี้ก็ไม่ชัวร์
ได้ปรบมือให้เขานะครับ อีกสักคนหนึ่ง คนนี้ก็ได้ครับ Design Thinking ในความหมายชื่ออะไร ชื่อเล่นเขาชื่ออะไรครับ
ภูมิ
ภูมิในความหมายของคุณว่าคืออะไรครับ
การออกไอเดียการดีไซน์ในสิ่งต่างๆ
และไงต่อพระเอกหลักของสิ่งที่เราทำอยู่ที่ใคร
Product ของเรา
ให้ตอบอีกรอบหนึ่งอยู่ที่ใครครับพระเอกหลัก เลยที่จะเกิดขึ้นได้ครับที่เราต้องการให้เกิดคือความต้องการของ
ความต้องการของผู้บริโภค
โอเคเอาปรบมือให้เพื่อนนะครับโอเค คือสิ่งที่เพื่อนเราพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือถูกต้องหมดเลยของ Design Thinking นะครับซึ่ง Design Thinking ถ้าในภาษาไทยแปลว่าการคิดเชิงออกแบบปกติถ้าเราดูตาม process จะแบ่งเป็น 5 ขั้นตอนด้วยกันสิ่งสำคัญถ้านิยามของ Design Thinking เรามองแค่ว่ามันคือสร้าง Input ที่ถูกต้องตั้งแต่แรกคือเข้าใจความต้องการของลูกค้าจริงๆ แต่ว่ามันจะมี solution ยังไงที่ทำให้เราสามารถเข้าใจความต้องการของลูกค้าได้ เราก็ต้องไป featuring กับลูกค้าครับ ความหมายของ featuring ก็คือเข้าไปสัมภาษณ์เข้าไปสังเกตการณ์เข้าไปสิงร่างเขาหรือทำแบบไหนก็ได้ที่ทำให้เราสามารถมี inner ร่วมกับลูกค้าได้ ซึ่งโดยปกติก็จะแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนในการที่เราจะทำการเวิร์กช็อปกันในวันนี้นะครับ ซึ่งหัวข้อจะมีทั้ง Idea Business นะครับ Creativity แล้วก็ Innovation นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในหลักๆคืออะไร ซึ่งเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ย ให้ทำ Kahoot ก่อน 10 ข้อ เป็นการเล่นเกมและการเป็นการ test ความรู้ของเราไปในตัว ทุกคนหยิบมือถือขึ้นมาเลยครับ พิมพ์เข้าไปจะโหลดแอป Kahoot ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น kahoot.it ก็ได้ครับ ที่เตรียมไว้ประมาณ 10 ข้อด้วยกัน นะครับ ที่จะทำกันดังนั้นในการบรรยายจะเป็นการเล่นเกมไปเลย แล้วก็ลองดูว่าใครจะได้ อันดับหนึ่งนะครับ พร้อมนะ 6134998 ชื่ออะไรก็ได้ ได้หมดอยู่แล้ว ลองกดเลยครับ 10 ข้อด้วยกัน ลองดูนะ 6134998 ชื่ออะไรก็ได้ครับ ตอนนี้เข้ามาเยอะอยู่ 26 คนแล้วครับ 39 แล้ว โอเค ซื้อเราจะ control start จึง โอเคครับ เริ่มข้อที่ 1 พร้อมนะ ข้อใดคือ Design Thinking ครับ สี มีสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน และสีเขียวมองมาอ้าวดับเลยล่ะ เดี๋ยวรอกันครับ ตึง มั่วมาสีอะไรกันครับ มีแดง มีเหลือง มีน้ำเงิน แล้วก็มีเขียว เราคิดว่า Design Thinking อยู่ process เส้นสีอะไร Design Thinking หรือว่าการคิดเชิงออกแบบครับ ตอนนี้กดมาได้เลย เส้นสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง หรือว่าสีเขียวครับ Design Thinking เราคิดว่า process เนี้ยมันอยู่ในขั้นไหน ขั้นก่อน ขั้นเข้าไปแล้ว หรือขั้นเสร็จแล้ว หรือขั้นพัฒนาต่อ คิดว่าคืออยู่ใน step ไหนครับ Design Thinking <laughs> เดี๋ยวดูนะ โอเค มีทุกข้อเลย ข้อที่ถูกต้องคือสีแดงใครตอบสีแดงตบมือนะครับ โอเค คือที่บอกอยู่แล้วว่าตอนแรกคือเฉลยแล้วว่า Design Thinking คือการสร้าง Input คือการสร้างการรู้เข้าใจปัญหาของลูกค้าให้มากที่สุดคือการรู้จัก
เอเบิลตอบถูกไหมครับ
Pain Point หรือว่าจุดเจ็บของลูกค้า ซึ่ง solution อะไรที่ทำให้สามารถรู้จุดเจ็บของลูกค้าได้ ก็คือการใช้ Design Thinking แหละที่คิดขึ้นมาว่า process เนี่ยสามารถจึง นะครับรูปสังเกตนะว่ามันจะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันคือ4วงในการทำสตาร์ทอัพหรือว่าทำธุรกิจนะครับ หลักๆในคำศัพท์หรือ keyword ที่เราจะรู้ว่าสีแดงเขาจะเรียกว่าเป็นตัว Design Thinking นะครับ ก็คือตัวในการสร้าง Input ที่ถูกต้อง ซึ่งในการทำ Design Thinking ไม่ใช่แค่ว่าทำแบบ waterfall model หรือทำจากน้ำตกแบบบนลงล่างและจบ process 100%ไม่ใช่ มันจะทำเป็น iteration คือทำวนซ้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สีแดงเนี่ยคือ Design Thinking ก็มีตั้งแต่ Clear Need Research นะครับ Observe เป็น Clarity Insight Brainstorming Concept เป็นพวก Hypothesis แล้วก็ทำ Experiment ก็คือทดลองแล้วก็ปรับสมมติฐานของเราไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะได้ pain point ของลูกค้าที่ถูกต้อง เพราะเราจินตนาการสมมติว่า โดยปกตินะใน section ของภาพนี้นะ เราพยายามคิดตัวเราเป็นลูกค้า อย่าคิดตัวเราเป็น developer เห็นปะเพราะจุดไคลแม็กซ์สุดก็คือเราต้องทำตัวเองครับให้เป็น user center อะเป็นผู้ใช้เป็นหลัก เราจะทำไงได้กระบวนการในสมองเราอะ ให้เป็นสมองของลูกค้าครับ หรือสมองของกลุ่มเป้าหมาย แล้วเราลองใช้ความรู้สึกนึกคิด ที่เราจินตนาการว่าเราคือลูกค้าแล้วลองออกแบบ Product ของเราขึ้นมา อันนี้คือจุดประสงค์ของ Design Thinking ซึ่ง Design Thinking ปกติคอนเซ็ปต์หลักๆเลยนะ คือการทำไงได้ครับให้ เราปล่อยของปล่อยของนี่คือปล่อย prototype ฉบับเร็วที่สุด แล้วไปให้ลูกค้าลอง test ถ้าลูกค้าไม่ชอบ feedback กลับมา แล้วก็ทำเปลี่ยน Product วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความต้องการที่แท้จริงมากที่สุด เพราะเราจินตนาการว่าสมมติว่าเราไปถามลูกค้าหรือถามกลุ่มเป้าหมายของเราอะวันนี้ลูกค้าบอกว่าชอบตัวนี้อยากจะได้แบบนี้ แต่เมื่อผ่านไป1อาทิตย์อะสิ่งที่เขาพูดวันนี้ อาจจะไม่ต้องการแบบนี้ได้ถูกต้องป่ะเพราะเราเล่นกับมนุษย์อะมนุษย์มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเหมือนความรักอยู่แล้ว ดังนั้นมันไม่แน่ไม่นอนครับโอเคป่ะดังนั้นเราจะทำไงที่ทำให้เราสามารถ keep สิ่งเหล่านั้นได้โดยปกตินะคือการสร้าง Product ย่อยๆเป็น prototype ขึ้นมาแล้วให้ลูกค้าเราไป test จริงๆในการว่าถ้าเราไม่มีของเลยอะแล้วเราไปพูดเฉยๆอะ เวลาเราเก็บข้อมูลจากลูกค้า มันอาจจะได้แต่จะไม่ตรงใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามีของให้ลูกค้าสามารถสัมผัสได้ ลูกค้าจะสามารถติดได้แล้วจะมี inner ในความต้องการที่ชัดเจนมากกว่า อันนี้ครับคือของในเรื่องของที่เป็นแบบ Design Thinking ถัดมาสีเหลืองเราคิดว่าคืออะไรครับ มี Lean UX Agile แล้วก็ Growth Hacking สีเหลืองจะเป็นของตัว Lean UX Lean UX หมายความ Lean UX ปกติจะทำงานร่วมกับ Agile Agile คือเป็นกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ปัจจุบันเอามา adapt กับ business ในการจะทำให้ product มันเกิดขึ้นแล้วก็ sprint หมายความว่าส่งมอบหลาย ๆ รอบเพื่อจะเคลียร์คอนเซ็ปต์แล้วก็ให้ลูกค้า test ไปเรื่อย ๆ ตัว Lean UX ความหมายก็คือจินตนาการว่าโจทย์ของลูกค้าต้องการจะเคลื่อนที่ให้เร็วที่สุดจากจุด A ไปจุด B ถ้าเราทำแบบ step แบบดั้งเดิมเป็น traditional เราแค่สร้างล้อขึ้นมา สร้างเพลาสร้างโครงรถ กว่าจะส่งมอบงานต้องได้รถทั้งคันเสร็จถูกต้องปะแต่ถ้าเราทำแบบ Lean UX ความหมายคือ เราสร้าง roller blade ขึ้นมาก่อน เร็วไม่พอก็ไปสร้างสกูตเตอร์ คือเราส่งมอบ product แต่ละรอบครับสร้างโรลเลอร์เบลดสร้างสกูตเตอร์ สร้างจักรยาน สร้างมอเตอร์ไซค์และจบที่รถยนต์ ความต้องการจริงๆของลูกค้าคือเป็นรถยนต์อะไรครับ ในความหมายเช่นเดียวกันก็คือเวลาเราปล่อยของแต่ละรอบของตัว Design Thinking ปล่อยของที่มันเรื่องนะลักษณะการทำงานทำได้เหมือนสิ่งที่เราต้องการ แล้วพอลูกค้า get idea แล้วใส่ข้อมูลให้เราไปเรื่อยจากโรลเลอร์เบลดกลายเป็นสกูตเตอร์กลายเป็นอะไรอ่ะ จักรยานมอเตอร์ไซค์สุดท้ายคือรถยนต์เนี่ยสิ่งต้องการคือแค่นี้ครับในการปล่อยนั้นปล่อยแต่ละครั้ง ความหมายก็คือจะต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มา get ป่ะไหนๆเราลงแรงไปแล้วครับ ซึ่งมันจะทำงานร่วมกับสีน้ำเงินที่เรียกว่าเป็น Agile Agile คืออันนี้clear concept idea ขึ้นมา ตัว Agile คือทำไงได้ที่ทำให้องค์กรหรือว่ากลุ่มของเรา มันมีการคุยงาน แล้วก็วนซ้ำวนซ้ำในแหน่รอบแล้วก็ปล่อย Product ปล่อย Product ไปเรื่อยๆ สุดท้ายอีกตัวหนึ่งคือตัวที่ 4 เราจะเรียกว่าเป็น Growth Hacking นะถ้าเรา search ใน Google คือมีเยอะมากเป็นเทคนิคที่ใช้ในการทำไงได้ให้ scale up ทำไงได้ให้ลูกค้าของเรามีการใช้งานเยอะที่สุด มันจะมี process ที่เป็นแบบ funnel ที่เป็นแบบตัวกรองครับ แล้วก็นับจำนวนลูกค้าที่เข้ามาตั้งแต่ขั้นการสมัคร ขั้นการใช้งาน ขั้นการ ใช้ซ้ำขั้นการ หารายได้ได้เงินเข้ามา แล้วก็ขั้นการให้เพื่อนบอกต่อไปเริ่มจะมี process เนี่ยซึ่งเราสามารถไปสืบหาให้สืบค้นข้อมูลได้อยู่แล้วในโลกออนไลน์นะครับจะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนด้วยกันนะแต่ Design Thinking คือเราเปิดซิงอันแรกนะครับ ก็คือ สีแดงโอเคนะ ถูกเยอะอยู่นะครับ โอเค ไปต่อครับข้อที่2แคปนะครับ 941คะแนนไปนะ ซึ่ง